อ่านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ CBR หกร้อยห้าสิบ F 2017 ของ Honda นะครับผมนี่ครับน้องวิทย์
สวัสดีครับ
นี่ครับ ไงครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
อ่ามีไฟครับ มีไฟที่เปลี่ยนแปลงนะครับ
<laughs> ตลกตลกคือไม่ใช่อะไรคือถ่ายไปแล้วครับคือแบตกล้องหมดก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ไฟจะเป็นแบบแอลอี
อ๋อไฟใหม่
ดี นะครับ
ไฟ แอล อี ดี
เหมือน ซี บี อาร์ ห้าร้อยเลย
อืม
ตัวนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นช่องระบายลมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ เป็นระบบ
เบรก เบรกครับ
ระบบเบรก
เบรกนี่เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์นะครับ แต่ยังใช้ของนิชินเหมือนเดิม
อืม ครับต้องสังเกตดีๆนะฮะ
ครับ
จานก็จานเดิมนะครับดิสคู่นะครับผม เหมือนเดิม แล้วก็
มีท่อครับ มีท่อดีไซน์ใหม่ครับ ให้สูงขึ้น
ท่อดีไซน์ใหม่
หนีน้ำครับ ท่อหนีน้ำ
<laughs> นี่ฮะ ใหญ่ซึบลืมกันเลยทีเดียวเออเออแล้วแข็งเนี่ย
แข้งแข้ง
แข็ง แข็งสีตัวเก่า
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่สีครับ
เปลี่ยนแค่สีใช่ไหม
อันนี้จะเป็นสีทองครับ ตัวเก่าจะเป็นสีดำ
เหมือนในนี่เลยเหมือนเหมือนตัวห้าร้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่อนี้เงาวิ่งวิ่งเลยรถออกได้กี่เดือนแล้วคะนี่
ออกได้สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์อืม ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรครับที่เป็นจุดเด่น
อ๋อ มีไฟท้ายครับ ไฟท้าย แอล อี ดี มาเลย ถ้าใครเปลี่ยนนี่เสียดายเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เป็นของเอ็มแล้วใช่ไหม
แอล อี ดี ไม่ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ โดนว่าเยอะเกิน <laughs> เปลี่ยนเลย
เออท้ายเดิมยังไม่มีทะเบียนนะทะเบียนยังไม่ได้
ใช่ครับ เปลี่ยนเดิม
ก็ ระบบโช้ค
โช้ค โช้คได้ของโชว่าครับ หน้าหลังเลยครับ
โชว์ว่าหน้าหลัง
โช้ค ใช่ครับ
เนี่ย เกียร์โยงก็อะไรก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับเป็นเกียร์
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
ครับ เปลี่ยนแค่สีแล้วก็โช้คเบรก แข้งสีแข้งเครื่องใช่ไหมแล้วก็ไฟท้าย
ไฟท้ายครับ
อืม ไหนไหนผมขอดูไฟท้ายหน่อยฮะ อืม
สว่างจ้าครับ สว่างจ้า
จะเดี๋ยวดูไฟหน้าแป๊บนึง ตึ๊ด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 นี่ โอ้โหย แสบตามาก เห็นเล็กๆนี้แต่แบบประสิทธิภาพนี้อลังการมากใช่ไหม โอ้ใครมานั่นปืดปาดปืดปาดกันเลยทีเดียว
ว่าครับ
แล้วก็อะไรครับที่เป็นการขับขี่
ครับ ครับอ๋อ
การ การขับขี่
สนุกครับ สนุกครับ ออกทริปมาแล้วครับ สองร้อยโล โอ้แรงจริง
แรงไหมครับ
ยอม ยอมเลย
เป็นไงครับการขับขี่
สนุกครับ ขับสบายครับไม่ปวดหลัง
อ๋อ
ไม่เมื่อยแขนครับ
ก่อนหน้านี้ขับรถอะไรมาครับ
อ่า เวฟครับบอกตรงเลยเวฟ
เวฟ อันนี้กระโดดมาเป็นหกร้อยเลย
กระโดดมาเลยครับ
เป็นไงความรู้สึกแบบกระชากไหม
โอ้ยแบบบิดเป็นบิดเป็นพุ่งอ่ะพุ่ง
โอ้โหติดมือนะ
พุ่งอย่างเดียวอ่ะ
ติด
ผมนี่กลัวเลยระยะแรก
โอ้โหถ้าคิดยังไงถึงได้ตัดสินใจจะออกออกคันนี้ฮะคิดยังไง
ๆชอบครับชอบ
ชอบ
ชอบมาตั้งแต่โมเดลแรกแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ
เล็งเล็งเล็งกี่ตัวไหมครับเนี่ยตอนออกเนี่ย
อ๋อเล็งไว้สองตัวครับสองตัวคือห้าร้อยกับหกร้อยครับ
หกร้อย
ตัวสปอร์ตทั้งคู่เลย
อ๋อชอบสปอร์ต
ใช่ครับใช่
อืม ไหนลอง สตาร์ท ท่อเดิมให้ฟังหน่อยครับ ท่อเดิมๆนะครับจากโรงงานเลย อ่ะขอเดินเบาหน่อย ตัดเลยตัดเลยตัดเลย <laughs> มองนะอย่ามองนะ
หมดว่า
เอาสักรอบหนึ่งรอบเดียว พอแล้วครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวข้างบ้านด่าพ่อครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นระบบชิปกุญแจชิปนะครับ
ใช่ครับ
อืม เนี่ยก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ นี่ เผื่อคนไม่รู้นะครับ ก็สวิตช์ปิดเปิด off run อะไรวะเนี่ยสตาร์ท <laughs> พาผ่าหมากนะครับไฟสูง
สตาร์ทสตาร์ท
ไอ้นี่เหรออะไรนะ
ไฟฉุกเฉินนี่อยู่นี่
อ่า
เหมือนเดิม
อ๋อเออใช่ใช่ลืมไปว่าขับนินจาอยู่ตรงนี้ โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องวิทย์มากนะครับผม
ครับ
อ่า โอ้โหกว่าจะรีวิวเสร็จนี้ ไปคลิปมากอะ
อุปสรรคอุปสรรคเยอะ
เนี่ย ไหนเดินดูรอบอีกครั้งหนึ่ง